หิมะกำลังตกเลยจ้า นี่จอดจอด จอดพักเติมพลัง ลุงเติมกาแฟ ป้าเติมบ่นเลนถุงเบ้อเร่อเลย หิมะมีแต่เม็ดใหญ่ๆนะเนี่ย เพิ่งขับออกมาจากบ้านได้ประมาณ เอ่อ ชั่วโมงหนึ่งพอดี อีกชั่วโมงครึ่งถึงจะถึง ก็จะแวะไปรับ เอ่อ เอ่อ สั่ง สั่งกระเบื้องเพิ่มไว้ แวะไปรับกระเบื้องที่เมืองเอ็นวารูมแล้วค่อยเข้าบ้าน ก็ฝั่งโน้นจะเป็นถนนเอียเซ็กนะพี่น้อง <laughs> หิมะก็ตกกระเป๋าก็ กระเป๋าไม่มีอะไรหรอกมีกุญแจบ้าน สะพายไปสะพายมาเนี่ย มาแล้วพ่อใหญ่ อ่ะอ่ะอ่ะฮัลโหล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 เมียเสนอ <laughs> ไม่มองเลย จะขึ้นรถอย่างเดียว พวกกลัวกล้อง พวกกลัวกล้อง อืม ก็ให้ดูรอบๆนะนุ่น เวลาหิมะมันตกก็จะมานี้แหละพี่น้อง เนี่ยเนี่ยเม็ดใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ยืนนานไม่ได้กลัวเปียกไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ